สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ The Last Friend Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว deck เนวาน่า
เออ
มา วันนี้จะเป็นคลิป battle นะครับผมระหว่าง Varga Dragres กับ
ไม่บอก
ที่มี
<laughs> ดูแล้วปกเอา
13
13ใช่ไหม
คิว
แล้วก่อน
เปลี่ยนตีเดียว
มา หงายแดง
ทำไมเริ่มหลังตลอดเลย
เอาลงก่อน
ก็พอมันลงมา
ใบเดียวครับ
ได้ออก
แล้ว พอพอ
เปลี่ยนต่างครับ
ขอกินใบนั้นสามใบ
หนึ่ง สอง
ยังอยู่
สาม
ฮะ
ทีนี้แดงมันอยู่แล้วด้วย
ไม่ไอ้นี่มันใช้ตอนบูทแต่กูไม่ได้เจอ เดี๋ยวไม่เป็นไร
คุณอาจจะเห็นผมเล่นคุกมาคุกไทยไปแล้ว
เอาละครับ
ทางเรียกมาเล่นคุกญี่ปุ่นมาก
ญี่ปุ่นนะ
พอไม่พอพอไม่พอพอไม่พอ
คุกแผ่นปัจจุบันครับเขาเทิร์นจุ
แต่ถ้าลงมาจะพับ
เอาเลยครับ
หยิบขึ้นมือได้เลย ตัวที่สอง
สกิป
จะเป็นไงเนาะ
ถ้าหากลงเข้าอันนี้ได้ขึ้นมือไปแล้ว
คุกก็เล่นยาวๆ
หรือว่าไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่
ของเสริมก็มาเรื่อยๆ
เซตคุก
ก็แผลได้คือเอาหมด
ใบที่หนึ่ง
ใต้กองครับคือจะ
ใบที่สอง
เป็นไม่ได้ตัวไหนตัวไหน
เฮ้ยสวยอยู่นะ
สวยอะไรฮะพีจีกระตก
โอวา
กูมองไอ้สิ่งไม่
อ๋อห้ามมีสองใบ
ไม่แต่ไม่มีเกียร์
เออ
คิดว่าอะไร
เเอลมีกา
เนี่ยพีจี เนี่ยพีจีกับกระจกไป
เก่งจริงอ่ะ
เฮ้ยไม่มี trigger ไงก็อาจจะได้
กูมองไอ้
ผ่านผ่านผ่าน
trigger ตัว เริ่มหลังชาร์จสามจี้ครับ
ชอบตรงที่ว่ามันเหมือนซีที่เรา
เออมันก็คือสีเดียวอ่ะ
หรือจะเอวอะ
ยูกิ
มันไม่ใช่สีเดียว
ไลตัวเริ่มจุด
โอเคครับ
เจอเรื่องตอนมาถึงมันอยู่เลยชอบ
ตีเลยครับ
ตอนนี้
เข้าไหนครับ
เช็ค
ตี16
อยู่หนึ่งใบ
ไม่ได้คีอยู่นี่เข้าไปเลย
16
ชาร์จสามที่
กูเสียมือไป
16เองเหรอมันตีที่6
ไอ้เหี้ยกูก็งง
แวนเป็นเจ็ดสาม ผมก็งงว่าที่6
มันของมาลง
ไม่หนึ่งไม้เข้าคุกเลยครับ
มาของลง
โอ้ย
เจเดกันเป็นสกิล
ของผู้เซครับ
ได้
ทิ้งมือก่อน ลาเอทิ้งั
ต วนี้บอกว่าบาสในแค่นี้มีการเข้าคุกบาสหนึ่งเปิดห้า
เอ๊ะโทษทีขอ
พอการ์ดไม่เกินเกตแวนลงสนาม
โอ้โห
แต่กูว่าเขา
สับกอง
อู้
มันบอกจับหนึ่งก่อน
อู้
จากนั้นเปิดห้า
อืม
พอคิวมาตี
แต่
เออใช่พอนะ
แกกันจริง21 21บูทบวก 2,000เป็น
ดับหนึ่งใบเข้าคุกเลยครับ
28
ถ้าได้ทำสามที่ตัว
เช็ค
ปล่อยครับ พลัง
battle ครับ10ครับ
ก่อนนั้น
ใหญ่กว่าเนี่ยนี่พลัง
ปล่อยครับ ไม่มีครับ
ตีครับตัวนี้บอกว่า
แพ้ด้วยหรอ
ถ้ามีคุก2ใบหรือมากกว่าบวก5,000 23ครับ
เข้าเลย
ต้องอยู่
จีดีแวนพลังข้าง
โอ้ย
ยืมแรงกว่ายืม13
ไม่ต้องอีกด้วย
28ครับ
ยูเลย
ปล่อยครับ
13 10
ตัวนี้บอกว่าตีเสร็จแซะมัน
โอ้โห
เอาโลโกเซกลับเข้าใต้กองครับ
ตีที่ สาม
แล้วผมได้จวดหนึ่งครับ
เราใช้ดู
ผ่านครับ
โอ้โหโหดร้ายไม่ทันจวดครับ
สกิลแซ
ชั้นสามจี
เอาอะไรดีนะ
ส่วนมัน
เอาอะไรดีนะ
หลัง
ยูวางทีให้เลยเนี่ย
ใช่
ยูวางทีให้เลย
เอาอะไรดีนะเอาอะไรดี เอาไม่เอาความหมูอ่ะ
แวนตีนะครับ
การมันมีแล้วไม่เอาแต่แบบ
เข้าเลยครับ
เอ๊ะ ไม่มีครับ
วาง
เท่าไหร่
ผ่านแล้วครับ
โอ้
แต่ตอนนี้ผ่านในเอล ไม่มีในเอลที่ อะไรคือ
ชั้นสองที่
อ๋อทำไรนี่มาคือไอ้เหี้ย
เอาไปตายในโซเชียลเอ็กซ์คอลิเวอร์
มันคือเอ็กคาลิเบอร์จริงๆใช่ไหม
ดาพามีตี
อุ้ย มาเอ็กซ์คอลิเวอร์ผมว่า
ไม่มี
มันคือสิ่งที่เราถือดาบ
ก็ทีนี้ดี
รอดูร่างต่อไปอยู่
battle
ยังไม่มีของ
ร่างต่อไปจะเป็นยังไงวะถือดาบสู้เลยวะ
28 แวน ทำอะไรไม่ได้
ที่เหลือที่สามจีนะคืออะไร
ที่เหลือเรื่องก่อนเลย
โฮนได
มึงเลือกหลัง
จั่ว
มึงมี9จีแล้วต่อ
ต้อง9 จีหรอ เอามันแค่6 ก่อน
ไม่ต่างกันตอนนี้จั่ว
ถ้าตอนนี้ ใจมันเป็นเกิดไม่ได้
ใช่
ก็คือเร็ว
ยิงพอลงมาเจ็ดก็
เจ็ด
16แวนขอหมื่น
น่าจะได้
พลังที่ข้างไหนนะเมื่อกี้ข้างนี้ ไม่เหมือนแทง
เออบอลโดนแกบอล
21
ปล่อยครับ
ไป
แตนแอนจัว
23 23มามือนะไปเนี่ย
13 4
ถ้าสับจี้ก่อนลืม
มีคนจะปลดดีวาย
อ้าวกูเห็นมันยืนเก็บไอเอาได้สอง อันนี้เท่าไหร่
นี่
23 8
แล้วเป็นวากาดาเกรสครับ คอมาจากสกิล
ที่พลัง ที่พลัง
จ่าย7จี้ครับผม
ขอข่าวไม่น่ายุ่งเลย
ตัวหนึ่ง
น่าเลย
42
43
ใช่ป่าวะ15 5 เนี่ยเออ35
มีแค่พันคู่
ของโบแดงแล้วก็โรพุเซ
43
เดี๋ยวนึงขอย้ายพลังหมดชี้พลังชี้พลังรู้ด้วย
มาเลยครับสิบห้า
เพราะเดี๋ยวคนจะชิปตอนนี้เอาเป็น23
โคตรเกรียนก็ต้องฟังสิ่งใดที่ฟังโคตรเกรียน
18 ไปจัว
ไม่ยังไม่ค่อยชี้พลังหมุนอยู่เลย
มึงตีเท่าไหร่
23 ครับ
ตอนนี้ 23
กูลืมถามแบบนี้ไหมครับ
28
ต้องไปส่ง
ตายจัว
พอมันออกไปป่ะหรือเปล่า
ตายจัว
ไม่ ไม่มีน้องข้างหลัง
อ๋อคนละตัว
วาก้าตีครับหนึ่งใบ
ต้องเป็นน้องหัวเลย
หัวเลย
หัวเหลือง
2 3
หัว
เออหัวกล้วยว่าไม่ใช่ไม่ติดเซ็นเซอร์อะไรอยู่
โนกัด
แฟชเช็ค
บอก
เนี่ยเก่งตรงเนี้ยแหละแต่
คีแวน หลังเวนเซคันเช็ค ไม่มีครับ อุ้ยบอดบอด
3 8 4
stand ได้รอบสองครับ
ก็บอก
3-3ครับ
ขอหมื่น กูไม่มีหมื่นกูรวย กูไม่มีหมื่นกูรวย
38
โอเคเดี๋ยว
ดีวายครับ มี 4 dam
กู ไม่มีหมื่น
ไอ้ครับ3-3
ตีหกผมต้องผมร้อยเลย
ไรเดียวเข้า
โอ้โห
ไม่ใช่กูสิวะ
เช็ค
ไม่ใช่มึงสิวะ
พลัง van ครับเจอหนึ่ง
เรื่องความบุกขึ้นไป
ได้
second
ติด
เก่งตรงเนี้ย
อ่ะ
ยังไม่ทำอะไรเลย
เอาแสดงว่าบนมือไม่มีเกรดสี่ อ๋อมีนี่จำไรเอา
ขอ
มันจำไร ก็ใจทิ้งได้สบายสบายเลยไง
เข้าใจแล้ว แล้วก็
เฮ้ย
โซบานี่ออก
ครับตัวไหน
ไอ้มาชุดไหน
หน้าหลัง
โปรโม
จะรู้ไหมอ่ะ
โอ้โห ต้องขึ้นภาคดีก่อนปะ
เมื่อไหร่มังกร
ฮะ
เอาแบบของที่ยื่นออกมา ขึ้นภาคดีแซก่อน
ไม่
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 พอเก้าคือมังกร
ช่วงไหน ช่วง
ช่วงท้าย
นี่มัน
ปลายวิวเดส
ๆ
ซีซั่น3
ช่วงที่หมดเวลา มั้ง
อีโคกิล่าโอเค
ตัวหนึ่งแน่นอน
นี่ถ้าเกิดว่าใครเล่นคุกก็ต้องหาตัวนี้นะแน่นอน
เปิดนะ
ใส่สี่เลยครับ
พอ
สี่
นี่ครับ จบแล้วแมตช์ระหว่างคุกกับ
เขาได้คีย์แค่นั้นเลย
ใช่กับเซรัสไว้นะ ก็เป็นฝั่งของเซรัสไว้ไม่ใช่ฝั่งเซรัสไว้
เรื่องของเรื่อง
กับวากาดาเกรสนะครับผมก็เป็นวากาดาเกรสที่ชนะไปนะ
ถ้ามีถ้า
เสียได้
เอา
โอเค ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้
พีจีไม่มีบนมือพีจีเนี่ยเห็นพีจีไปสองใบก็นั่งเครียดแล้ว
อ๋อมือรือก็ไม่มี
ต้องรอดูว่าตอนนี้
ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม
ลูกเอก มีเขาบอก
ก็เดี๋ยวแมตช์หน้าใครเจอใครได้อะไรเจอได้อะไรไปติดตามชมกันนะครับ
เราอยู่ที่ไหนครับ
สวัสดีลาก่อนครับ สวัสดีครับ